4 แล้ว โหนี่มันช่างสดใสจริงแล้วก็ แล้วก็ มีของ เอ้า โทษทีนะทุกคนเมื่อกี้เกิดปัญหา บ้าๆบอๆแต่ก็ช่างมันเถอะ อะไรอะไรค่าบ้างนะ เนื้อก็ค่อนข้างสำคัญเลยนะ ไปก่อน โอเค ผมก็ได้เนื้อผมกลับขึ้นมาหลังจากกินแอปเปิลหมดไป ก่อนนี้ ไม่ได้ใหญ่มากนะ เอาจริงก่อนนี้ค่อนข้างใหญ่เลยแหละ โอ้วัวน้อยหลงมาเลยจ้า ไม่เอาอ่ะมันไม่ดอกนี่ มันเลยเวียนหรือเปล่าไม่น่าใช่ ตรงนี้ว้า เจ็บ เจ็บหลาย เจ็บแล้ว คือมันเจ็บแล้วแล้วแท้ งั้นตรงนี้จะมีลาวา ไม่ใช่สิ โอ้โหน่ากลัวอยู่พอสมควร เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อน ตัวตรงนี้แหละ เอาเป็นว่า EP นี้ผมเอาทั้ง EP 4 และ EP 5 มาเลยแล้วกัน โอ้ EP 4 มันจบไวแท้ เราถามเขาถ้าเราอยู่ไหนนะ หรือว่าเราเดินเตลิดมาแล้ว น่าจะแถวนี้นะ น่าจะแถวตรงนั้น พี่ดูเต็มเลย พี่ดูอย่าทำอะไรผมเลย ไม่มีอาวุธนะพี่ดู พี่ดูอย่าทำอะไรผมเลย เพราะฉะนั้นเอาลูกกระสุน X ไปซะ เหมือนเราเอาโล่ตีเลยอะ ใช่ไหมพี่ดู แม่ง โอ้พ่อค้ามาขายของอะไรตอนนี้วะเนี่ย ที่นี่มันอันตรายนะลุง ลุงรู้ไหม เพราะว่าแถวเนี้ยมันมีคนบ้าที่ไหนไม่รู้อ่ะ ชอบเอากะโหลกเคาะหัวคนอ่ะ EP 4ก็ได้จบไป นี่ก็คือ EP 5ใช่ นี่คือ EP 5เพราะว่าคลิปมันจะสั้นเกินไป เพราะคลิปนี้ แต่ก่อนก็6 นาทีเองนะ แต่อันนี้มันหมดไวโพดอะ แล้วต้องการคือ stick โง่ๆแล้วก็หิน แล้วก็ต้องการ pickaxe หิน เพราะว่าเราต้องใช้กล่องเพิ่มอ่ะ มันกลายเป็นกล่องเบิ่มเบิ่มคือลือ เราต้องการกล่องเบิ่มเบิ่ม ไหนดูสิใส่อันนี้ อันนี้ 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 แล้วเราก็ต้องคราฟไฟ แต่เรามีถ่านอยู่แค่อันเดียว ช่างมันเถอะ อันเดียวก็จะลุยได้นะ งานก็บ้า โอเค พร้อม เชื้อเพลิงมา ขอเวลาเผาสักครู่ ผมไม่กินเนื้อแล้ว รู้ว่ามีฟางเอาไปทำขนมปังก็ไม่ยอมทำเนี่ย ไปทางไหนดีครับทุกคน ว่าผมจะไปทางนั้น สไปเดอร์แมน เฮ้ย สไปเดอร์แมน ใจเย็นครับพี่ สไปเดอร์แมน นี่ดูเหมือนจะเป็นแร่เหล็ก เจอแล้วทำไมขุดเลย เหมือนเราเดินผ่านแร่อะไรสักอย่างหรือเปล่า ขึ้นไปดูให้แน่ใจ ไม่ก็แค่ตะไคร้โง่ๆแต่ที่เราต้องการจริงๆก็คือถ่าน เราไปทำเป็นเชื้อเพลิง โอ้ยพี่เขียว เฮ้ยพี่เขียวใจเย็นพี่เขียว พี่เขียว โอ้โหพี่เขียว เสียงแม่มดอยู่แถวนี้ ผมว่าเอาไฟไปเผาตรงนี้ดีกว่ามันเห็นถ่าน เย้ของถ่านเราต้องการ เจ็บเจ็บเจ็บ เอาเข้าไปโอ้ยมันเฮ้ยแม่มดเอ้ยทำ challenge นี้จบเลย